สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ อัปเดตนะครับ น้ำเขียว ที่เราทำวันนี้นะครับ เมื่อวานวันที่2นะครับมาอัปเดตตอนเช้านะ เพราะเมื่อวานผมกลับบ้าน 5 ทุ่มครึ่งนะครับนะ ก็เลยมาอัปเดต วันนี้นะครับ ในช่วงเช้าเลยไหนไหมผมกำลังเติมน้ำละ วาย น้ำไม่ไหลเลย อ๋อน้ำอยู่ที่นี่นะครับ ก็โน่นนะครับกำลังจะเติมน้ำอีกแล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆ ครับ อัปเดตน้ำเขียวครับ วันที่3ไปแล้วนะครับ ก็ วันนี้ผมจะปล่อยช้าหน่อยเนาะผมยังดมมันมีกลิ่นแอมโมเนียอยู่ เดี๋ยววันที่4พรุ่งนี้นะครับนะ น่าจะปล่อยพรุ่งนี้ตอนเย็นนะ ก็เขียวกันปกตินะครับนะ ก็ เขียว เอาแค่ประมาณนี้นะผมว่าเอาแค่ประมาณนี้พอนะครับ นะ แค่ประมาณนี้พอนะ เขียวแค่เวลาเนี้ยพอแล้วนะครับนะ ใส่ไปปุ๊บลายแดง ไม่เกิน3วันแน่นอนครับแตกตัว นะ นะครับนะไม่ได้เขียวเข้มเลยมากนะครับนะ โอเคนะครับ ครับ นี่เป็นการอัปเดตน้ำเขียวเลี้ยงลายแดงนั้น อันนี้ผมปล่อยลายแดงได้ประมาณ กี่วันแล้วเนี่ย5วันนี้นะครับตามธรรมดา จะต้องเก็บเกี่ยวแต่วันนะเมื่อวานติดภารกิจนะครับ ติดภารกิจอยู่นะอยู่ราชบุรีนะครับเมื่อวาน วันนี้เป็นวันจันทร์แล้วครับ นะครับ จากการที่แบบว่าอาจ จะบูมมากกว่านี้นะ พอเขาอยู่แน่นกันไปนะครับมันก็แล้วเราไม่ตัดใช้เนี่ย เขาก็ร่วงนะครับ นู่นก็เหมือนกันนะครับนะ แล้วก็จะ ขึ้นอีกนะครับ เพื่อนๆไม่เห็นเนาะ นี่นะครับ น่าจะแน่นแล้วก็ร่วงกันไปแล้วครับ น่าจะมีเริ่มร่วงกันไปแล้วนี่ก็ วันนี้ต้องตักใช้ให้หมดแล้ว
Check it out.